สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์ มื้อนี้ นอนเพิ่งตื่นค่ะเพิ่งอาบน้ำสระผมผมยังบ่แห้งเลย คุณผู้ชมคะถ้าเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ให้กำลังใจนางยิ้มนะคะซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆค่ะ มื้อนี้ บรรยากาศฝนตกเศร้าแล้วนะคะก็จะ เย็นแน่ค่ะ อากาศดีนะคะใครก็ฝนบ่ตกอยู่ค่ะ นางอิ๋ม เห็นบักม่วงมันค่ะบักม่วงฟ้าลั่นค่ะ เขาก็บรรยากาศ เป็นฟ้าผ่าเปียงเลยค่ะ เป็นบักม่วงฟ้าลั่นค่ะอยู่สวนนี่เองค่ะ ค่ะเขาจะไม่กินกันนะคะ กินบักม่วงมันยังต้องมีแจวค่ะนี่ค่ะกะปิน้ำปลาหวานนะคะ พี่น้อง กินกันเลยค่ะ นี่ก็3 โมง 4 โมงแลงแล้วนะคะนางยิ้ม บรรยากาศฝนตกค่ะฝนตกเช้ากะไปเฮ็ดเวียกอะเห็นมะม่วงเก็บมากินนะคะ พี่น้องกินกันเลยค่ะ มันเป็นฟ้าผ่าเปลี่ยงนะคะ ฟ้าลั่นค่ะ ฟังเสียงเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนางยิ้ม สิปาดให้ฟังมันสิลั่นอีหลีบ่ นั่นพี่น้องลั่นอีหลีจ้า นี่ค่ะว่าจะส่วนก็แตกเลยนะคะ อุ้ยพี่น้องแซ่บจ้าจ้า ขออนุญาตฝานเปลือกก่อน <laughs> แตกดังเปี้ยงเลยบางหันเนี่ย กินบักม่วงมากก็ยังมีแจวนะคะ มันเป็นธรรมดาดิ มีดสองคมกระบอกถนัดค่ะพี่น้อง มันบ่คือมีดแบบสีรองนางอิ๋มเอาเนี่ยก็ออกไปนำเอาลองมึงมึงเอาปลาดีกว่านั้นแกงกินเสียมันจะบ่อิ่ม เอา นี่ค่ะพี่น้อง ฟ้าลั่นนะคะ โอ้ยพี่น้อง ไปเลยค่ะคำแรก เดี๋ยว พาพี่พาน้อง <laughs> โตกะโตถ่ายคลิป อันนึงเขาเอาไปอันเฮ็ดเวียกนะคะนางยิ้มกะมีโตอันเดียว ก็เลยแบบเอาจังสิก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กินมะม่วงแล้วกินกับอันนี้คือเก่า อืม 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 แซ่บค่ะ บ่ได้ยีหน้ายีหน้ายีตานะคะเพราะว่ามันเป็นมะม่วงมัน อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ใจเลยค่ะพี่น้อง มันจะช่วงกระแตกเลยค่ะ มันฟ้าผ่าเปรี้ยงนะคะ ฟ้าลั่น ฟ้าลั่น ซัดเบิดหน่วยนี่ก็สุดยอดละค่ะ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย กินแบบบ่ต้องจ้ำแจ่วเลยนะคะ เขียวเสวย ฟ้าลั่น อันนี้ฟ้าลั่น เยี่ยม <coughs> แล้วก็สมัครแจ่ว โอเคค่ะ <coughs> คลิปนี้อิ่มแล้วนะคะ พ้อกันคลิปหน้า <coughs> โอ้ย สิตายก่อนโควิดก็ย้อนกินมะม่วงคำใหญ่นี่ล่ะพี่น้อง ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย